ขนุนที่ขึ้นเก็บวันก่อนจ้า แบ่งพี่น้องรอบๆรั้วบ้านคนละครึ่งลูก แล้วก็แกะไปทำบุญจ้า อันนี้ตัวเองเหลือไว้ทานแค่นี้จ้ะ มาทานด้วยกันนะคะ น้องๆ FC พี่น้อง FC มาทานด้วยกันค่ะ เนื้อหนาๆ เนื้อหนาๆ อร่อยมาก ขนุนสีทองค่ะ หวานกรอบจะมีรสชาติอมเปรี้ยวนิดๆ รสชาติจะอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ หวานกรอบอมเปรี้ยวนิดๆ อร่อยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง คิดทำงานการสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆท่านนะคะ ถ้า FC อยู่ใกล้ๆ ป้าจะขึ้นรถไปแบ่งปันแล้วค่ะ ชอบแบ่งปันชอบให้ การให้เป็นสิ่งมีค่า ของในสวนเราแบ่งปันได้ค่ะ เรามีของในสวนไม่ต้องซื้อหามา เราก็สามารถแบ่งปันกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้ป้านีนะคะ